กูชอบมึง
แต่ละวัน แต่ละปี แต่ละนาทีที่มันพ้นไป เธอ
กูรู้ว่าตอนม.ต้นกูทำไม่ดีกับมึงไว้
มีค่าแค่ไหนกับคนอย่างฉันที่ได้มีเธอ
แต่เป็นเพราะตอนนั้นกูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร และมันผิดหรือเปล่า แต่ตอนนี้กูรู้แล้ว
แต่ละทาง แต่เราก็ยังได้มา
ไอ้ยิวมึงอย่าแกล้งกูดิ
เธอทำให้ฉันสำคัญห่วงใยกันเสมอ
ที่มึงพูดงี้อ่ะ มึงรู้ใช่เปล่า
ไม่ใช่แค่
ว่ากูรู้สึกไงอ่ะ กูรู้ มึงไม่ได้รู้สึกคนเดียว กูก็รู้สึก
ในวันที่มีน้ำตาไม่เห็นใครก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคย
มันยากสำหรับกูเหมือนกัน
ไกล
กูไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ทำมันให้ดูสวยงาม ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
นี่มึงพูดจริงเหรอ มึงลองคบกับกูได้ไหม กูพูดจริงนะ
แรงออกมาจากหัวใจ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ขอมากไปกว่านี้แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป
โอ้ย เซนแกล้งกูเนี่ย โอ้กูขยับแขนไม่ได้เนี่ยมึงนวดให้กูเลย
เธอไม่ขอ
นวดให้ดีนะเว้ย
เธอไม่ถาม
นวด
ไม่เรียกไม่ร้องอะไร